คนบันเทิงขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงแถมลูกเกิดห่างกันแค่1ชั่วโมง เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักมากๆ เมื่อสองสาวคนบันเทิงเปา เปาวลี และแอริน ยุกตะทัต โคจรมาเจอกันอีกครั้ง พร้อมเบบีตัวน้อยที่ลืมตามาดูโลกวันเดียวกัน 19 กันยายน 2024 โดยแม่เปาระบุว่า เย่ได้เจอกันแล้ว น้องคิณ น้องแสนดี เกิดวันเดียวกันตั้งแต่วันคลอดก็ไม่ได้เจอกันเลย รักแม่แอร์ปรึกษาได้ทุกเรื่องขอบคุณพี่สาวนะคะ ในขณะที่สาวแอรินนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เกิดห่างกัน1ชั่วโมงครับ ได้เจอกันแล้ว ด้านสาวเปาวลีนั้นก็ได้ตอบกลับว่าดีใจมากๆที่ได้เจอค่ะ แบบนี้โตมาเนี่ยไม่แน่นะคะ อาจจะได้เรียนโรงเรียนเดียวกันและกลายเป็นเพื่อนรักกันก็ได้นะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ